นับวันเนี่ย แกชักจะกำเริบกับฉันเกินไปแล้วนะ ฉันขอเตือนแกเป็นครั้งสุดท้าย หัดสำนึกซะบ้าง ว่าแกเป็นใคร ฉันเป็นใคร
คุณเกดยังไม่รู้เลยว่าคุณเกดเป็นใครแล้วบัวจะรู้ไหมคะเนี่ย อ๋อหรือจะบอกว่าตัวเองเป็นผู้บริหารระดับสูง ส่วนฉันเป็นแค่คนใช้สินะ
อืม ก็รู้อยู่แล้วไง ทีนี้ก็หัดรู้จักที่ต่ำแล้วก็ที่สูงบ้าง
แล้วคุณกับฉัน มันต่ำหรือว่าสูงกว่ากันตรงไหนล่ะคะคุณเกด เพราะยังไงเราสองคน ก็เป็นเมียคุณพงษ์เหมือนกัน
อย่างแกเนี่ยนะ กล้าเรียกตัวเองว่าเมียพงษ์
แล้วทำไมจะเรียกไม่ได้ล่ะคะ ก็ตอนแก้ผ้าอยู่ด้วยกันบนเตียง จะเรียกเขาว่าผัว ผัวค่ะผัวค่ะ
อีหน้าด้าน